ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการไถไปเรื่อยโดย ดีพัฒแทรกเตอร์ อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาดู สี่ กลโกงรถไถมือสองนะครับ ดูก่อนเป็นเหยื่อ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการหลอกวางเงินมัดจำนะครับ อันนี้จะมี สอง แบบนะครับ โดยแบบแรกเนี่ยก็คือรถไถที่อยู่ในประเทศนะครับ วิธีการนี้ก็คือผู้ขายเนี่ยจะตั้งราคาให้ถูกนะครับ แล้วก็รีบให้ลูกค้าเนี่ยโอนเงินนำมัดจำมา โดยจะมากหรือว่าจะน้อยเนี่ยก็แล้วแต่การพูดของคนขายนะครับผม อันนี้เราก็ต้องระวังนะครับ แบบที่สองเนี่ยก็จะเป็นการหลอกเอาเงินมัดจำนะครับ โดยรถประเภทนี้จะเป็นรถที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ พวกนี้ก็จะหลอกให้มัดจำโดยอ้างว่าต้องมัดจำก่อนเพื่อนำรถเข้ามานะครับ วางกันเป็นหลักแสนเลยนะครับ แบบนี้ แต่เมื่อถึงเวลารับรถก็จะมีข้ออ้างต่างๆนานานะครับ ว่ารถเนี่ยกำลังนำเข้าอยู่ ติดอยู่ที่ท่าเรือ หรือรอชิปปิ้งทำเรื่องนำเข้าอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องระวังนะครับ หากเรายังไม่เห็นรถเนี่ยก็อย่าเพิ่งวางเงินมัดจำนะครับ อันดับที่สองนะครับก็คือการยำรถนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถตระกูลฟอร์ดนะครับ อย่างแรกก็ต้องเข้าใจก่อนว่ารถฟอร์ดเนี่ยเป็นรถที่ดี แล้วก็มีหลายรุ่นนะครับ ซึ่งการออกแบบของรถฟอร์ดเนี่ยก็ออกแบบมาให้บางรุ่นเนี่ยสามารถใช้เครื่องเกียร์เพลามาใช้ร่วมกันได้นะครับ ทำให้ตัวอะไหล่เนี่ยบริหารได้ง่ายนะครับผม แต่ก็เป็นช่องว่างที่ทำให้ร้านค้าเนี่ยเอารถมายำกันนะครับ โดยรุ่นที่นิยมเนี่ยก็จะเป็นรุ่น หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ว่าก็จะโดนยำโดยการเอารุ่น ห้าพัน หรือเอารุ่น หกหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยมายำแล้วก็มาติดสติกเกอร์ว่าเป็น หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ โดยรถฟอร์ดหากเราไม่มีความรู้เนี่ยอาจดูไม่ออกเลยนะครับว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนกันแน่ ตัวอย่างก็จะมีอย่างเช่นการเอาเพลาท้าย ก็จะมีเป็นเพลาเล็กกับเพลาใหญ่นะครับ เอามายำสลับกันนะครับ โดยเครื่องยนต์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นเครื่องเสื้อเรียบกับเสื้อลายอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ที หนึ่ง ที สอง ที สาม เรื่องท่อหายใจ เรื่องท่อระบายเป็นต้นนะครับ ส่วนคานหน้าเนี่ยก็มีเป็นแบบคานเล็กกับคานใหญ่ มีคาน แซด เอฟ คานคาราโลเป็นต้นนะครับผม อันนี้เนี่ยการที่เราจะเลือกซื้อรถฟอร์ดเนี่ยก็ต้องเลือกร้านที่มีความน่าเชื่อถือและไว้ใจได้นะครับผม อันดับที่สามนะครับคือซื้อรถติดสินเชื่อมานะครับ อันนี้ก็ต้องอธิบายก่อนว่าอันเนี้ยทำกันเป็นวงการเลยนะครับ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มมาจากรถยนต์นะครับ ทีมนี้ก็ถูกพัฒนาเอามาทำกับรถไถนะครับ โดยจะหาลูกค้าที่ร้อนเงิน แล้วก็ทำการซื้อรถ โดยเขาจะบอกว่าจะซื้อดาวน์ แล้วก็จะนำไปผ่อนต่อเองนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาเอาไปขายในราคาถูกๆนะครับ ทีนี้หากเราไปซื้อรถไถแบบนี้มาก็จะผิดกฎหมายนะครับ และถ้าเกิดไฟแนนซ์เนี่ยตามยึดก็สามารถยึดรถคันนี้ได้นะครับ พวกนี้พอขายให้เราเนี่ยเขาก็จะอ้างว่าเล่มรถเนี่ยต้องรอนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเล่มรถเขาไม่มีนะครับผม ส่วนเจ้าของเดิมที่ขายรถไปเนี่ยก็ต้องผ่อนกุญแจต่อไปนะครับ ส่วนผู้ที่ซื้อรถไถไปเนี่ยก็อาจจะได้ใช้รถไถไม่นานนะครับ สุดท้ายก็โดนไฟแนนซ์มาตามนะครับ ส่วนตัวกลางหรือว่าคนโกงเนี่ยเขาก็หลอกเอาเงินไปฟรีๆนะครับ หายเข้ากลีบเมฆไปเลย อันดับสี่นะครับคือการกรอไมล์ อันนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ เริ่มต้นก็มาจากวงการรถยนต์อีกเช่นเคยนะครับ ต่อมาเนี่ยรถไถเราก็มีการใช้ไมล์ดิจิตอลมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายตัวไมล์ดิจิตอลตัวนี้ก็ถูกเอาไปกรอไมล์ด้วยเช่นกัน โดยอุปกรณ์ในการกรอเนี่ยก็เป็นชุดเดียวกันกับที่ใช้กรอรถยนต์นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ออกแบบมาเพื่อแก้ไขเลขไมล์โดยเฉพาะ วิธีการป้องกันเนี่ยก็คือต้องดูสภาพรถ ปีรถ สภาพยาง ว่าสอดคล้องกันไหมนะครับ อีกอย่างก็คือความน่าเชื่อถือของร้านค้าเป็นหลักนะครับ สรุปนะครับ เรื่องการซื้อรถไถมือสองเนี่ยเราต้องมีความระมัดระวัง ข้อแรกเนี่ยอย่าหลงเชื่อราคารถไถที่ถูกเกินไปนะครับทำให้เราเนี่ยต้องรีบมัดจำ ข้อที่สองเราต้องมีความรู้ในเรื่องรถไถรุ่นที่เราต้องการนะครับ หากเราไม่รู้เนี่ยก็ต้องหาคนที่มีความรู้ไปช่วยดูรถไถเสมอนะครับ ข้อสาม อย่ามัดจำทั้งๆที่ยังไม่เห็นรถนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยต่อให้เห็นรถเนี่ยเราก็อาจโดนหลอกได้นะครับ เพราะว่าผู้ขายเนี่ยไปหลอกมัดจำไว้หลายที่แล้วนะครับ สุดท้ายเราก็ไม่ได้รถอยู่ดีนะครับ ดีที่สุดเนี่ยก็คือการซื้อเงินสดแล้วก็เอาเล่มแล้วก็ขนกลับบ้านเลยนะครับ ข้อสี่นะครับ เรื่องไมล์การกรอไมล์เนี่ย เราก็ต้องดูว่าไมล์เนี่ยสอดคล้องกับสภาพรถปีรถหรือเปล่านะครับ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ว่ารถใช้มา ห้าหก ปี หรือใช้มา เจ็ดแปด ปีเนี่ยจะมีชั่วโมงอยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากขายด้วยนะครับ ตอนนี้มีรถไถอิเซกิห้าสิบสี่แรงบุ้งกี่นะครับ ฝากขายอยู่ที่ร้าน เจ พี ที แทรกเตอร์ หากสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สี่ ห้า สอง สอง เก้า นะครับ สุดท้ายหากชอบสาระดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตาม และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ